สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะรอบดึกนะคะกำลังสินอน ก็เลยมาเห็นข่าวพี่น้องมาเห็นข่าวว่า ป๊าดจิตุพี่น้องน่าสงสารน้องลิซ่าจังเลยค่ะพี่น้องเขาบอกน้องลิซ่าลิพิงนะคะพี่น้องไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่อะไรนะคะสหรัฐอเมริกาตะกี้นะคะ กลับเป็นยังไงน้องลิซ่ากลับติดโควิดค่ะพี่น้องเป็นโควิด ชนิดใหม่ นะรุ่นดื้อด้วยพี่น้องนะคะ ถึงบอกว่านี่แหละโอ้น่าสงสารน้องลิซ่ามากนะคะพี่น้องอุตส่าห์นะไปเล่นคอนเสิร์ตให้สนุกสนานใช่ไหมก็เพราะว่ามันเป็นการที่คอนเสิร์ตนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าคนมันชุมชนมันเยอะ ตอนนี้ระบาดมากเลยพี่น้องนะคะภาวนาให้น้องลิซ่าหายเร็วๆนะคะ ให้เป็นกำลังใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตอนนี้ ต่างประเทศนะ โควิดระบาดมากกว่าประเทศไทยแล้วนะเดี๋ยวนี้ ถ้าคนเราไม่รู้จักรักษาทำไมต่างประเทศมันดื้อมันจะไม่ยอมฉีดวัคซีนนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้เขาว่า บอกว่าให้ฉีดวัคซีนนะเนาะวัคซีนนะ เราต้องรีบฉีดวัคซีนค่ะ ประเทศยังค่ะ ฮอลแลนด์เห็นบ่ค่ะผลสุดท้าย วัคซีนมาไม่ยอมฉีด คนพุ่งขึ้นนะพี่น้อง ตายตั้งเป็นแสนนะคะ ตอนนี้ต้องได้นำคนผู้ป่วยไปรักษาโรคอยู่ที่เยอรมันขึ้นอีก นี่แหละค่ะพี่น้องมันเป็นประเทศอยู่ใกล้กันติดกัน มันก็เลยติดมากกว่าเก่าเบลเยียมยังดีนะคะเบลเยียมป้องกันให้ทุกคนจะต้องไปฉีดวัคซีนทันทีลุงไม้พรุ่งนี้ลุงไม้ไปฉีดวัคซีนเพิ่นเลยบอกว่าจะต้อง บุกให้ป้าฉีดวัคซีนเลย เพราะว่าวัคซีนเข็ม3เนี่ยมันเป็นการที่ว่าป้องกัน เอียงค่ะพี่น้องเพราะว่าไข้ขึ้นสูงหรืออะไรมันจะ ป้องกันโควิดได้แน่นอนกว่านะคะ พวกฝรั่งมันโง่ถ้าเกิดมีวัคซีนดีกลับไม่อยากจะ บ่อยากจะฉีดวัคซีนนะคะพี่น้องมันแย่มากนะคะสำหรับไอ้พวกฝรั่งมันดื้อนะพี่น้องเห็นไหม มันก็เห็นแบบประเทศฮอลแลนด์น่ะ เห็นประเทศฮอลแลนด์พากันประท้วงกันใช่ไหมคะประท้วงก็ไม่เอาไม่เอาวัคซีนไม่เอาวัคซีนใช่ไหมคะ พอผลสุดท้ายก็ ผลสุดท้ายเอ้ย หยุด พอผลสุดท้ายเห็นไหมคะพอมันประท้วงกันแล้วเนี่ยแล้วประเทศใกล้เคียงมันก็เลยอยากเอาตามด้วยเฮ้ยมันไม่จำเป็นเลยนะคะเพราะว่าประเทศฮอลแลนด์เขาก็ยังไม่ฉีดไม่ประท้วงทีนี้เบลเยียมเอาด้วยค่ะพี่น้องไปประท้วงเมื่อวานเห็นมั้ยโอ้โหสุมไฟชลชน เปิดเหมือนเกิดเหมือนอะไรสร้างม็อบ คือแบบโอ้พี่น้องเลยแบบ ฝรั่งพวกนี้มันทำไมมันไม่รู้จักเชื่อนะคะให้มันตายกันไปหมดแล้วมันถึงจะรู้ใช่ไหมนะคะถึงว่าช่วงนี้ไม่สมควรที่จะออกนอกบ้านนะคะ อันตรายมากนะฉีดยารักษาแล้วก็พกเจลตลอด ปิดหน้ากากงดดราม่านะคะพี่น้องนะคะอย่ากินอย่าเที่ยวอย่าหยังไหลนะพี่น้องเห็นว่ามันติดเชื้อมาแล้ว ผู้ใดสิฮู้บ่ขนาดน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนบ่น่าจะติดเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะเขาอยู่ในแวดวงอันเนี้ยนะคะคนก็นะคะไม่ค่อยได้เข้าใกล้คนสักเท่าไหร่ป้าคิดว่านะเขาก็อยู่บนเวทีหรือเขาอยู่นู่นนี่พอไป อเมริกางวดนี้ติดโควิดมาโอ้พี่น้องน่าสงสารมากนะเพราะว่าเป็นโควิดชุดใหญ่เนี่ยนะคะอันตรายเขาบอกว่านี่ฆ่าถึงชีวิตได้มันเพราะคนนั้นมันติดนะตอนนี้เพราะว่ามันมาจากอเมริกาเลยนะ อะไรนะโควิดตัวใหม่เนี่ยตัวที่3เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันรวมตัวจากB1 B2 มามันมารวมตัวกันมันมาเป็น B3 มันถึงบอกว่าตอนนี้มันร้ายแรงที่ว่าถ้าใครติดเชื้อเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะเสียชีวิตก็เห็นไหม วันนี้ป้าก็ดูข่าวนะคะอย่างข่าวที่ เมืองไทยนะสองตายายนะเข็นรถกันมานะคะพี่น้องเข็นรถกันไปตามริมถนนนะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะจังหวัดอุบลจะบอกค่ะจังหวัดอุบล พอเข็นไปเข็นมาอย่างเงี้ยเมียตายไม่รู้ตัวพี่น้องเมียป่วยนะคะเป็นอัมพาตพิการนะคะก็เข็นรถมาโอ้ยมากกว่า10 กว่ากิโลนะพี่น้องเดินตากแดดร้อนๆจนไม่รู้ตัวเมียตัวเองก็คือแบบช็อกนะพี่น้องนะอากาศก็ร้อนด้วยผัวก็ไม่รู้ว่าเมียตายผลสุดท้ายมาตรวจนะติดโควิดโอ้โหพี่น้องเอ้ยน่าเศร้าใจจริงๆนะประเทศไทยเอ้ยนะพี่น้องนะ คือเป็นห่วงนะพี่น้องป้าก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนนะดูแลตัวเองเยอะๆมากๆนะคะอย่าหวังที่ออกข้างนอกบ้านแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากนะคะไม่สมควรที่ไม่จำเป็นออกอย่าออกเลยค่ะช่วงนี้เราก็ต้องเก็บตัวเองให้มากที่สุดเพราะเรามันนะเมืองไทยอ่ะถ้ามันติดโควิดแล้วอ่ะมันไม่มี ยารักษาแล้วก็เราก็ค่าโรงพยาบาลก็แพงไม่มีเงินมันก็โรงพยาบาลมันก็ไม่อยากจะรับใช่ไหมคะเราคือทางที่ดีนะเราก็อยู่บ้านต้มสมุนไพรกินนะคะป้องกันเอาไว้นะมีอะไรก็ประหยัดกินเอาไปนะ ถูๆไถๆไปก็เป็นห่วงค่ะพี่น้องนะฮะป้ายังคิดอยู่เลยโอ้นอแย่อยากให้โควิดมันหายไปเร็วๆเขาบอกว่าถึงปีหน้า 2-3 ปีมันจะหมดไหมนะคะมันอย่างนี้แหละค่ะเพราะคนเราอ่ะมันประมาทในชีวิตมันไม่ดูมันไม่นั่นกัน นะอย่างที่ป้าไปในเมืองงวดที่แล้วนะ 2-3 วันที่แล้วเมื่อวานก่อนเนี่ยนะเห็นเขาไล่อุ้ยประท้วงกันลิ่งโอ้วิ่งหนีดีนะมันไม่เจอช่วงป้าเดินช่วงนั้นพอดีแต่ไปเห็นพวกที่เด็กมันก็พากันเข้าไปขโมยของใน ร้านแบรนด์เนมนะคะโอ้ยกางเกงวอร์มเสื้อวอร์มเสื้ออะไรแบบพวกรองเท้าไนกี้พวกอะไรนะของแบรนด์ทางนั้นมันวิ่งกันมาทำเป็นกลุ่มนะ10 คนนะพวกแขกขาวเนี่ยพวกนี้มันทำกันนะโอ้โหตำรวจนะวิ่งจับแทบไม่ทันนะเพราะว่าพวกนี้มันตั้งตัวไม่ติดขนาดอยู่ในชุมชนคนเยอะๆนะคะ คือ shopping center คนแน่นมากมันยังกล้าทำเลยนะคะบางทีเราก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการโดนยิ่งกระโปรงกระเป๋านะคะกระชากมั่งพวกนี้มันวิชาชีพมันเยอะนะคะตอนนี้เพราะว่าโควิดนะมันระบาดมันก็ถึงว่าแหละนะอย่างช่วงนี้เห็นไหมป้าออกไปต้มปลาร้าวันนี้นะพี่น้องเพื่อเปิดประตูนะคะเป็นหวัดเลยแต่นะอากาศมันหนาวมากค่ะพี่น้องนะ หวัดกินหายใจไม่ออกเลยวันสองวันนี้ป้าก็รู้สึกว่า feel มันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ค่อยดีบางทีก็เครียดอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงกับมากหรอกค่ะเพราะว่าอากาศมันหนาวด้วยมันก็ปวดจมูกขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคล้ายๆว่า แพ้อากาศนะ เขาเรียกแพ้อากาศแพ้พวก เกสรดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะพอโดนฝุ่นพอโดนหนาวว่าหายใจไม่ออกนะมันจะต้องกินยาแต่ถ้ากินยาทุกวันทุกวันป้าไม่อยากกินยานะคะเพราะว่าถ้ากินยาแล้ว มันจะเครียดแล้วก็มันก็แบบทำงานเนี่ยเหมือนกับกินยาบ้าเลยอ่ะจะบอกให้ว่ามีแรงนะคะถึงบอกว่าไม่อยากกินเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ป้าทำงานเนี่ยป้าก็กินยาอย่างนี้แหละพอกินยาทุกวันมันก็ทำให้แบบว่า ตัวเองเนี่ยหมดพลังนะร่างกายถึงกระปุดไงก็ถึงบอกว่าร่างกายอ่ะ เสียพลังงานเสียเพราะว่าใช้งานแรงเกินอัตราเกินความอะไรอะอายุเรานะคะป้าทำงานหนักมากวันหนึ่ง8 ชั่วโมงนะคะทำงานไม่ได้หยุดเลยแต่ทำงานเต็มอย่างเงี้ยแล้วงานก็มันล้นด้วยแล้วป้าก็บางทีเราเหนื่อยเราไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะพอเรากินยาเข้าไปอย่างเงี้ยมันยาแก้แพ้แก้อะไรนะมันทำงานแบบมือเราก็ทำแข่งกับเวลาแข่งกับเครื่องจักร เครื่อง machine อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ พลังงานเราอะเสียไปตรงนั้นพอแบบ ถึงบ้านอย่างเงี้ยสลบสลายตึงพอเราเลิกกินจริงๆมันจริงอะ เราก็เริ่มมีนะฮะรู้สึกตัวแล้วพอเราเริ่มกินยาว่าเราอะป่วยนะเราว่าอุ้ยร่างกายรับไม่ไหวเห็นไหมหมอก็ยังบอกว่าเนี่ยร่างกายกระปุดร่างกายคือก็เรียกว่าทุกอย่างอะเครื่องในเสียว่างั้นเถอะถ้าเป็นพวก รถยนต์เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องเนี่ยต้องยกเครื่องใหม่มันเสียต้องพักผ่อน เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ดีนะป้าก็พักผ่อนได้2 เดือนแล้วนะคะก็ดีขึ้นอยู่แต่บางครั้งเนี่ยบางทีถ้าป้าพูดมากๆนะยิ่งอากาศหนาวๆปวดไปหมดเลยพี่น้องปวดเลยนะป้าถึงบอกว่าพยายามรักษาตัวเองอยู่บ้านอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่ค่อยอยากออกไปไหนเที่ยวกินข้างนอกป้าก็ไม่กินไม่เที่ยวไม่อะไรอยู่แล้วนะคะนอกจากเราจะไปวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็หมดหน้าทำบุญแล้วนะคะออกตั้งแต่ออกพรรษาแล้วก็ไม่ได้ไปทำบุญแล้วนะคะช่วงนี้หน้าหนาวก็วัดก็เงียบนะแต่บางคนก็มีอยู่ใกล้ก็ไปทำบุญนะเพราะว่าป้าอยู่ไกลไกลวัดมากค่ะพี่น้องกี่วัดกี่วัดก็อยู่ไกลไปลำบากนะคะถ้ามีโอกาสช่วงเนี้ยหน้าร้อนป้าก็ไปนะคะมันอยู่ไกลมันไปลำบากเพราะว่ารถมันวิ่งนะพี่น้องถ้าเกิดหิมะลงหรือหนาวอ่ะพอล้อรถมันลื่นนะคะขับรถลำบากเพราะสายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วมันรู้สึกว่ามันฝ้านะมันมองไม่ชัดนะตอนนี้เพราะว่าเราก็ตามอายุแหละค่ะนะคะแต่ป้าก็ยังสู้เหมือนเดิมค่ะแต่แข็งแรงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่อายุมาตั้ง50กว่าเนี่ยเรายังไม่เคยป่วยไม่เข้าโรงพยาบาลเลยนะคะพี่น้องเราก็ถึงบอกว่าเอาถ้าเราเครียดเราทำงานเรามันก็เริ่มเป็นนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะป้าก็เป็นห่วง นะวันนี้ป้าก็ไลฟ์สดนะคะช่องส้มทอล์กโชว์นะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเพราะว่าจะไลฟ์สดช่องนี้บางทีป้าก็จับโทรศัพท์ผิด <laughs> นะคะบางทีก็เอาแบ่งกันไปนะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าเกิดป้าไม่ได้ทำการบ้านเลย ก็เว้นสักวันหนึ่งเพราะว่าบางทีคนยังไม่ได้ย้อนหลังเลยนะคะไปดูคลิปใหม่คลิปใหม่นะย้อนหลังดูด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ป้าด้วยนะคะพี่น้องให้เป็นกำลังใจหน่อยนะป้าก็พยายามนั่งทำการบ้านอะไรเงี้ยบางทีก็ ทำของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีนึกอะไรได้ก็ป้าก็ทำนะคะมันอยู่เฉยๆอ่ะมันก็เหนื่อยนะน้ำหนักก็ขึ้น <laughs> นะเพราะว่าเรากินนอนอย่างเงี้ยนะพี่น้องมันก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะแต่เพราะว่าใกล้รอบเดือนมาแล้วว่าป้า อะไรอะท้องไม่อยากแต่ปากอยากอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นอย่างนี้นะมันเลยแบบว่าโอ้คนมันจะอ้วนก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะนะแต่เดี๋ยวป้าก็ลดง่ายค่ะเดี๋ยวก็ลดนะเพราะตอนนี้ป้าก็ลดลงได้1 กิโลแล้วนะพยายามเพราะว่าจากเมื่อก่อนจาก holiday มานะกิน 3-4 มื้อทั้งวันนะน้ำหนักขึ้นมาตั้ง70กว่านะคะ72กิโลตอนนี้ลดลงมา70แล้วนะคะยังต้องลงอีก5กิโลนะแต่ว่าอาศัยว่าป้าส่งเดี๋ยวป้าลดลงอีกนะตอนนี้ลดลงมาอีก1กิโลแล้วนะคะป้าก็จะวิ่ง jog อยู่ในบ้านนี่แหละนะมีเครื่องออกกำลังกายอยู่แต่ก็จะวิ่งออกกำลังกายนะพี่น้องก็ฝึกฝนตัวเองหมอก็บอกว่าก็ต้องฝึกฝนตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวนั่งมากๆอะขาเพราะว่าชอบจะชานะกลัวมันจะเป็นอัมพฤกษ์อะกลัวนะคะก็ต้องออกกำลังกายก็ต้องฝึกฝนตัวเองนะคะวันนี้ป้าก็มาทักทายรอบดึกนะคะพี่น้องก็ขอบคุณมากมายนะ ให้ทุกคนนะดูแลตัวเองนะขอบคุณมากมายรักๆแชร์ๆนะคะคุณในทุกคนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ